สวัสดียามเช้าครับพี่น้องซันดาฟาร์มทุกท่านครับ พี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มนะครับ วันนี้ ผมเองมาจะเอาความรู้ข้างคอกเกี่ยวกับเรื่อง ซีสต์เนื้อมาเล่าให้พี่น้องซันดาฟาร์ม ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า ซีสต์เนื้อเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีวิธีการรักษา ได้หรือไม่ได้ แล้วใช้อะไรรักษาถ้าได้นะครับ ซึ่ง เมื่อวานก็ได้ทำเรื่องซีสต์น้ำไปแล้วนะครับวันนี้ขอพูดเรื่องซีสต์เนื้อต่อซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบรรดาของ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายพี่น้องสังเกตได้นะครับ เมื่อวานนี้พูดเรื่องซีสต์น้ำไปแล้วผมก็จะไม่ย้อนกลับไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นซีสต์เนื้อนะพี่น้องถ้าเป็นซีสต์เนื้อสัตว์เลี้ยงของท่านจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแต่ มันไม่กลับสัตว์ให้เห็นเลยตั้งแต่มันเริ่มเป็นซีสต์เนื้อ ซีสต์เนื้อเป็นยังไงครับพี่น้องซีสต์เนื้อเป็นก้อนเนื้อที่ผุดขึ้นมาจากรังไข่ของสัตว์เลี้ยงวัวควายนะครับ รังไข่ปกติก็จะเหมือนไข่นั่นแหละครับจะเหมือนไข่นกกระทา คือพูดง่ายๆว่าเหมือนไข่นะครับรูปทรงก็เหมือนไข่แล้วผิวพรรณก็จะเกลี้ยงเกลาเหมือนไข่ จะไม่มีอะไร ปูดโปออกมาให้ผิดปกติถ้าปูดออกมาเป็นเนื้อนะครับเป็นลักษณะเป็นก้อนเนื้อ ปูดออกมาจากรังไข่นั่นเรียกว่าซีสต์เนื้อ พอสัตว์เลี้ยงเป็นซีสต์เนื้อก็จะทำให้ระบบการสืบพันธุ์ทำงานไม่ปกตินะครับสัตว์ก็จะเข้าใจว่าตนเองนั้นตั้งท้องอยู่ตลอดเวลาคือก็ไม่ผลิตฮอร์โมนที่จะกลับสัตว์ ไม่ผลิตฮอร์โมนที่จะ ผสมพันธุ์นะครับก็จะคิดว่าตัวเองตั้งท้องตลอดพี่น้องครับ พอเป็นอย่างนั้นนะครับก็ถามว่าซีสต์เนื้อหายเองได้ไหม ก็มีโอกาสหายเองได้นะครับถ้าสัตว์มีการปรับตัวปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับ ธรรมชาติโน่นนี่นั่นแต่มันต้องใช้เวลาแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหายมันเสียเวลานะครับ มันเสียเวลา พี่น้องสังเกตนะครับผมย้ำนะครับสังเกตอาการซีสต์เนื้อคือเขาไม่กลับสัตว์เลย พอไม่กลับสัตว์แล้วจะผสมเทียมหรือผสมตัวมันก็หมดสิทธิ์ใช่ไหมครับพี่น้องเพราะว่าสัตว์ไม่เหมือนมนุษย์สัตว์ไม่เหมือนคนนะครับคือต้องรอรอบกลับสัตว์เดือนหนึ่งกลับสัตว์หนึ่งครั้ง สัตว์จะผสมได้เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับถ้าสัตว์ปกตินะถ้าไม่ปกติถ้าพูดถึงซีสต์น้ำก็เดือนหนึ่ง 2-3 ครั้งได้นะครับแต่ว่า มันไม่ตั้งท้องซีสต์เนื้อนี่เช่นกันซีสต์เนื้อนี่ด้านเงียบกิ๊บไม่มีคำว่า กลับสัตว์ให้เห็นเลยแล้ว นะฮะพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับคำว่าซีสต์เนื้อไม่กลับสัตว์ให้เห็นเลยแล้วก้อนเนื้อก็จะเกาะติดรังไข่อย่างนั้นตลอดไป วิธีการรักษานะครับก็ จากประสบการณ์ซันดาฟาร์มไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นสัตวแพทย์ แต่จากประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์และทำเองในฟาร์มนะครับก็ใช้ตัว PG ครับพี่น้องใช้ตัว PG ฉีดรักษานะครับใช้ตัว PG ฉีดรักษานะครับพี่น้องครับ ตัว พี่น้องคงจะทราบนะครับว่า PG คืออะไรนะครับผมเองไม่สามารถพูดชื่อตัวยาได้นะครับแต่ถ้าพี่น้องบอกว่า ออกมาไลฟ์สดแล้วทำไม รู้ไม่จริงหรือเปล่าทำไมถึงไม่บอกชื่อยาไม่บอกวิธีการรักษาปิดบังอะไรหรือเปล่าไม่นะครับไม่มีเจตนาปิดบังมันผิดกฎหมายครับพี่น้องครับมันผิดกฎหมายถ้าพี่น้องอยากจะรู้รายละเอียดให้ติดต่อส่วนตัวไปในเบอร์ในไลน์กลุ่มนะครับ ในไลน์กลุ่มที่เบอร์0พี่น้องอยากจะเข้าไลน์กลุ่มอยากจะรู้วิธีการรักษาให้เข้าไปที่เบอร์ไปเป็นสมาชิกไลน์กลุ่มที่เบอร์0890509123นะครับ0890509123มีขั้นตอนในการเข้านะครับติดต่อไปที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ก็แล้วกันแอดมินจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ แอดมินจะพูดถึงเรื่องกฎระเบียบนะครับเรายินดีนะครับซันดาฟาร์มยินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้อง FC เกี่ยวกับเรื่องซีสต์นะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสัตว์เนี่ยถ้ารู้บอกว่ารู้เลยครับถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ร่ำเรียนมา ซันดาฟาร์มจบแค่ม.3 ไม่ได้มีการวุฒิการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่ครับปริญญาซันดาฟาร์มจบที่นี่ครับ จบในคอกควายคอกวัวนี่แหละครับ นะหัวชีวิตประจำวันก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะก็คลุกคลีศึกษาอยู่แต่สัตว์เลี้ยงของตนเองนี่แหละครับคือไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนเพราะไม่มีโอกาสได้ร่ำเรียน ไม่มีโอกาสได้ศึกษานะครับ นี่แล้วก็ใช้ประสบการณ์นะครับใช้ประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพสัตว์แล้วก็ความรู้จากครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดมาให้นะพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้าวัวควายเป็นซีสต์เนื้อพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องไปเสียเงินรักษามากมายถ้ามีคนบางคนมาบอกว่าต้องใช้เงินถึง 2,000 3,000 ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องฉีดยาเองเป็นใช้เงินซื้อยามา1ขวดแค่350 บาทนะครับ350 บาท1ขวดใช้ได้2ครั้งครับ1ขวดใช้ได้2ครั้ง แล้วปกติแล้วผมก็ใช้อยู่แค่1ขวดนั่นแหละครับฉีดแค่ประมาณ2ครั้ง ซีสต์เนื้ออาการซีสต์เนื้อก็จะหายไปสัตว์เลี้ยงก็จะกลับสัตว์ผสมเทียมผสมตัวได้นะครับเป็นปกติเลยถามว่าสัตว์เลี้ยงเรามีโอกาสมีลูกแล้วมีโอกาสเป็นซีสต์เนื้อได้ไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นได้ไม่เกิดจากการ ผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง อาหารการกินซึ่งผมเองไม่รู้ชัดแน่นอนว่าเกิดเพราะอะไรนะครับรู้บอกรู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้แต่รู้ว่ามันถ้ามันเป็นแล้วเราดูแลกำจัดมันได้สามารถทำให้สัตว์เลี้ยงเรากลับมาเป็นปกตินะครับมามีลูกได้นะครับสามารถดูแลได้นะพี่น้องนะแต่ถ้าพี่น้อง อยากจะรู้ให้ละเอียดก็ศึกษาจากนายสัตวแพทย์ใกล้ๆบ้านของพี่น้องเองแต่ขอบอกว่าซันดาฟาร์มขอออกบอกว่านะครับขอออกมาบอกว่ามันไม่ใช่แพงการรักษาไม่แพงครับใช้ฮอร์โมนแค่ชนิดเดียวเอง นะครับใช้ฮอร์โมนแค่ชนิดเดียวเองใช้เวลาสักประมาณ2 อาทิตย์การรักษาก็จะสิ้นสุดแล้วก็วัวควายของท่านก็จะเป็นปกติครับพี่น้องจะเป็นปกติ ถ้า ไม่เชื่อ ทดลองดูได้ครับเพราะว่าผมรักษามาเป็นร้อยตัวแล้วครับพี่น้องครับรักษาของตัวเองนะครับไม่ได้รับจ้างนะครับสวัสดีครับ